แกงฮังเลไม่ใช่แกงของล้านนานะครับ แต่ว่ามันมาจากพม่า แล้วมันมาถึงล้านนาได้ยังไง คำตอบอยู่ในประวัติศาสตร์ สองร้อย ปีที่พม่าปกครองล้านนาครับ แกงนี้เดินทางมาพร้อมกับกองทัพ แล้วก็ชนชั้นปกครองของพม่า แรกเริ่มเนี่ยมันคืออาหารของผู้มีอำนาจก่อนจะแพร่เข้าสู่ครัวของคนล้านนาครับ แต่รสชาติในวันนั้นไม่เหมือนที่เรากินในวันนี้นะครับ ต้นตำรับพม่าแท้ๆเนี่ยจะเค็มแล้วก็มันจากเครื่องเทศ แต่เมื่อมาถึงล้านนา มันถูกแปลงสัญชาติครับ คนล้านนาเพิ่มรสเปรี้ยวจากมะขามเปียก และรสหวานจากน้ำตาลปี๊บ เปลี่ยนแกงเค็มและก็มันเนี่ยให้เป็นแกงที่มีสามรสที่กลมกล่อมขึ้น และต่อมานะครับยังถูกปรับสูตรจนเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ อย่างแกงฮังเลเชียงแสนที่ใส่ผักนานาชนิดนะครับ หรือสูตรของทางร้านลำลำลับแลเราเองเนี่ยก็ได้สูตรจากคุณทวด ซึ่งรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีก ใครมาลับแลก็ขอเชิญมาชิมได้เลยเพราะรสชาติไม่เหมือนที่ไหน จากอาหารต่างแดนเนี่ยแกงฮังเลกลายเป็นอาหารมงคลนะครับ เป็นหัวใจของงานบุญและก็งานต้อนรับแขกต่างๆ นี่ไม่ใช่แค่แกงหมูนะครับ แต่ว่ามันคือบันทึกประวัติศาสตร์ สองร้อย ปีที่ถูกเคี่ยวจนเปื่อยยุ่ยอยู่ในชามใบนี้
อันนี้อร่อยมากเลยเนี่ย
ฮังเลเนี่ยสุดอร่อยอร่อยค่ะ
ฮังเลเนี่ยอร่อยมากเลยลูก